ลง
ซ้ายหันเลยครับนั่งบนเสื่อและซ้ายหันเลยนะครับ
เอาลง TikTok บ่ผมถ่ายพี่ผมลง TikTok นี่มันชัดกว่าครับของพี่ไม่ชัดเลย
นั่งบนเสื่อและซ้ายหันเลยนะครับนั่งบนเสื่อและซ้ายหัน
พี่พูดสักหน่อยก็ได้
ไม่เป็นไร
แล้วก็หลวงตาจะหันไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับเอาน้ำขนมมามือด้านหน้าแล้วด้านข้างนิดนึง
ครับไม่เป็นไรเนาะ อ่า สวัสดีครับสวัสดี
นั่งบนเสื่อแล้วก็ซ้ายหันทุกผืนนั่งให้เต็มนะครับเด้อทุกผืนนั่งบนเสื่อให้เต็มนะครับจะได้จัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนนะครับ อ้าวเต็มแล้วเนาะทีนี้ถ้ายังไม่เต็มก็เอาให้เต็มเนอะจะได้เว้นช่องว่างไว้ไม่ได้เนาะจะได้เต็มพื้นที่กันน้อยนะครับ
เดี๋ยวช่วงไหน ด้านนู้นด้านนู้น
ด้านโน้นก่อน ตามเป็นพรีเซนเตอร์มาเลย เป็นตัวอย่างมาเลย
ครับตัวนี้ก็จะมีท่าน เห็นเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งเนาะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งสีฟ้านะครับก็จะได้บอกระเบียบในการรับพรกับหลวงตาอีกนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะก้มหัวก้มศีรษะให้ท่านแล้วก็เป็นการรับพรท่านก็จะเคาะหัวให้ ก็ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผ้าที่หลวงตาเนี่ยที่ท่านถืออยู่เนี่ยท่านเคาะหัวให้เราเนี่ยมีความหมายอย่างไร บางคนที่ผ่านมาบอกหลวงตาเคาะเยอะๆเคาะอีก2 ครั้ง3 ครั้งยังไม่พอไปข้างหน้าก็มีนะครับอันนี้ก็คือคนที่อยากให้หลวงตาเคาะหัวเคาะศีรษะให้ หลวงตานะครับเมื่อก่อนท่านธุดงค์ลำพังเพียงลูกเดียวพี่น้องพุทธศาสนิกชนเวลามาทำบุญถวายน้ำตามรายทางที่ท่านมาหลวงตาก็จะนั่งให้พรทุกคน แต่ตอนนี้นะครับเหมือนที่ท่านทุกคนเห็นนะครับมีพี่น้องทราบข่าวหลวงตาจาริกธุดงค์มาก็ได้มารอนะครับอนุโมทนาบุญมาถวายสิ่งของตามรายทางมากพอสมควรตามที่ท่านเห็นนะครับทีนี้ว่าหลวงตาท่านจะนั่งให้พรทุกคนก็วันหนึ่งท่านคงเดินไปไม่ไกลถึงไหนท่านก็เลยบอกว่าขออธิษฐานบุญอธิษฐานพรในคุณงามความดีที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติขอให้ญาติโยมจงมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้นะครับก็คือพรให้ท่านนะครับเหมือนที่ท่านกล่าวเมื่อสักครู่นี้แหละ เป็นพรอันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกท่านทุกคนตั้งอกตั้งใจฟังขออภัยตั้งอกตั้งใจรับเอาพรที่หลวงตาท่านให้นะครับก็อันนี้เป็นบุญกุศลที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมาแจกญาติแจกโยมเช่นเดียวกันนะครับ จากนี้ไปก็ขอให้ได้ดูตัวอย่างนะครับท่านที่จะเป็นตัวอย่างสำหรับการรับพรท่านแรกขอเชิญท่านอยู่ข้างหน้าบ่าวดินสมมติว่าทุกแถวนะครับจะรับพรจะต้องยืนขึ้นนะครับยืนตรงข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเก้าอี้เลยด้านหลังเก้าอี้เลย ด้านหลังเก้าอี้สมมติว่าเป็นหัวแถวเนาะท่านเป็นหัวแถวคนแรก ยืนขึ้นเสร็จปุ๊บก็จะเดินอ้อมเก้าอี้นะครับเดินอ้อมเก้าอี้มาแล้วก็เดินผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ก้มรับพรหลวงตานะครับรับพรสาธุนี่นะครับก็เดินผ่านมาแล้วก็ทุกคนก็ต้องเดินตามเสื่อให้สุดเลยนะครับอย่าลัดคิวกันเนาะเสื่อในหัวแถวอยู่บนผืนเสื่อพอดีนะครับหางแถวแถวแรกหมดหัวแถวก็ต่อนะครับเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านทุกคนนะครับก็เชิญนะครับท่านแถวแรกขึ้นก่อนเลยนะครับแถวแรกเนาะแถวแรกเชิญนะครับแถวแรกยืนขึ้นแถวสองอย่าเพิ่งยืนเนอะ เดินอ้อมเก้าอี้ผ่านมานะครับเดินมาเลยครับเชิญเลยครับนะครับโอ้ตัวเล็กเป็นหัวแถวเนาะเดินมาเรื่อยๆลูกเดินมาเรื่อยๆครับเดินมาเรื่อยๆก้มรับพรนะครับสาธุแล้วก็ผ่านมาลูกเดินผ่านมาเลยนะครับสาธุอย่ากราบอย่าจับหลวงตานะครับห้ามจับห้ามกราบหลวงตาตรงที่ท่านนั่งอยู่เนอะ
สา
แล้วก็อย่าเอากระเป๋าสตังค์ให้หลวงตาเคาะนะครับห้ามเอากระเป๋าสตังค์ให้หลวงตาเคาะนะบุญกุศลท่านที่
สาธุสาธุครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ปฏิบัติมาก็อธิษฐานเอาท่านมาแจกญาติแจกโยมนะครับ
สวัสดีครับผม
อธิษฐานเอานะครับแล้วก็เดินผ่านไปมีโรงทานเล็กๆที่ขนมนมเนยจาก ช่วงที่ทางคณะได้แบ่งแจกจ่ายกับคณะกับญาติธรรมที่ผ่านมาตามรายทางนะครับก็มีขนมมีนมนะครับหยิบไปเลยนะครับเป็นนมมงคลนะครับขนมมงคลนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้เข้าดูได้นะครับช่องปู่นิคมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
แบ่งกันคนเล็กคนน้อยนะครับตามเหตุตามปัจจัยนะครับแบ่งกันคนเล็กคนน้อยนะครับเดินผ่านทางโน้นนะครับ
สวัสดีครับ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 
มีขนมมีนมกล่องนะครับหยิบไปได้เลยนะครับคนละกล่องคนละกล่องเนาะเป็นมงคลจะได้ทั่วถึงกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีครับ
ใครหยิบก็ได้ใครไม่หยิบก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เดินมาเรื่อยๆเนาะอนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับมาก็ให้มาแต่เช้านะครับจะได้เอาบุญเอากุศลเนาะ
เออ ครับ
แถวถัดไปลุกเลยนะครับลุกเลยนะครับ
สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปู่นิคมคัดไว้ทางไลฟ์สดทางเพจ Facebook นะครับผม อย่าลืมเข้าดูทาง YouTube ให้ด้วยทำเป็นคลิปอยู่ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจผมด้วยครับผมเพื่อมูลบารมี ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธที่ได้แผ่ ขอโทษครับ <laughs> ใจตลอดนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยปวดเอว
ครับ สวัสดีครับผม
หายแล้วเนี่ย
เก่งจังเลยตอนนี้ได้บุญเนาะ พนมมือหน่อย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับยายครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มันได้พบหลังนี่
ที่มันพกไปอีก ตัวหนาว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นั่งเมินเป็นเกลียว <laughs> สวัสดีครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ท่านมาดูแลความเรียบร้อยสาธุ
สวัสดีครับผม ครับผม
ขอบคุณนะครับอนุโมทนาบุญกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่ผม สวัสดีครับผม ครับ
เอาหนูไปเอาน้ำ
ครับ อ๋อคลิปสุดท้ายพอดีครับ พอดีครับผม
ลุงก้าง
ทำไมนะครับ ไปไหว้หลวงตา อ้าวไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
ควรจะเข้าไว้นี่แหละกัน
ไปดิไม่ทันแล้วทันไหม ลองหลบหลบหลบก่อนลองหลบก่อน ฮะ หลวงตา
สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 6 มีนา 2566 ฝาก ขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปู่นิคมคัดไว้ทาง YouTube ด้วยครับไลฟ์สดทางเพจ Facebook นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว